นิทานลูกส้มขอเสนอเรื่อง เสียเมียให้นาคา กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่านายมี นายมีตอนสมัยยังหนุ่มแน่นๆ เขาก็ขยันขันแข็งเอางานเอาการพอดู ด้วยความที่ยากจนตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยมา จึงดั้นด้นทำงาน เพื่อทำให้ชีวิตตนเองมีเงินมีทอง จนในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ ตอนนี้นายมีมีบ้านหลังใหญ่โต เขาก็ทำงานเก็บเงินมาโดยตลอด ไม่ดื่มเหล้า จนต่อมาเขานั้นก็ได้เมียชื่อว่านางน้อย นางน้อยนั้นเธอเป็นหญิงที่ดี พูดจาดีใจเย็น และมีจิตที่เมตตา วาสนาของนายมี ได้เมียที่ดี และมีเงินทองมากมาย มีทั้งบ้าน ครบทุกอย่าง มีแต่ผู้คนอิจฉาตาร้อน วาสนาของนายมีนั้น ดีเหลือเกินจากการที่เขากระทำมาล้วนๆ แต่แล้วเวลาผ่านไป ทั้งสองก็เริ่มอายุมากขึ้น พอมีเงินมีทองมากหน่อย อุปนิสัยของนายมีนั้น จากคนที่ไม่ดื่มเหล้าจนเมามาย กลายเป็นว่าดื่มกินทุกวัน แถมคำพูดคำจา เริ่มไม่ดี วางอำนาจบาตรใหญ่ พูดจาโอ้อวดข่มเหงผู้อื่น เพื่อให้คนยำเกรงตน ไม่แม้กระทั่งผู้เป็นเมีย นางน้อยเธอเป็นหญิงที่ดีก็ยอมผัวมาโดยตลอด ไม่เคยคัดค้านเลย ต่อมาผู้เป็นผัวก็เมาจนไร้สติ พูดจาขัดความยั้งคิดจนทำให้เมียเสียใจอีกครั้ง ไม่ว่านางน้อยจะเจอเหตุการณ์เช่นนี้อีกกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเธอก็ต้องทน นายมีก็กำเริบเสิบสาน เห็นเมียยอมตนมาโดยตลอด ก็ได้ใจข่มเหง วันหนึ่ง มีเพื่อนของเขามาดื่มกินที่บ้าน หลังจากที่ทำกับข้าวกับปลาอย่างอร็ดอร่อย เพราะอาหารรสมือของนางน้อย และกลิ่นที่ยั่วยวนทำให้ผู้เป็นเพื่อนของนายมี เอ่ยชมเมียตนว่าเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีมาก ไอ้มีเอ้ย เมียเอ็งนี้สวยไม่พอ แถมยังเป็นแม่ศรีเรือน เอ็งนี่โชคดีที่สุด น่าอิจฉาจริงๆ เมื่อเห็นเพื่อน เอ่ยชมเมียตนอย่างนั้น จึงได้เอ่ยขึ้นต่อผู้เป็นเมียว่า นางน้อย เอ็งจะรีบไปไหนก็ไปเถอะ ขึ้นเรือนไปเลย อย่ามาเดินเออระเหยลอยชาย ให้บรรดาเพื่อนข้าเหลียวมองกันอย่างนี้ เอ็งเป็นหญิงมันไม่งาม รีบขึ้นเรือนไปเลย อย่าต้องให้ข้าโมโหนะ อ้าว ไอ้มี นางน้อยมันทำอะไรผิด เองไปว่ามันทำไม ไอ้เพื่อนคนนี้ เอ่ยชมเมียนิดหน่อยก็ไม่ได้ ระวังเถอะดุด่าว่าเธอบ่อยๆเข้า สักวันถ้าไม่มีนางน้อยเองจะรู้สึก ข้าไม่รู้สึกหรอกเว้ย เงินทองข้าก็มีตั้งมากมาย บ้านเรือนข้าก็หลังใหญ่โต จะกลัวอะไรกับแค่เมีย ไม่ตายก็หาใหม่ได้โว้ย นางน้อยมองหน้าสามีด้วยสายตาอันที่เศร้าและผิดหวังกับคำพูดของผู้เป็นสามีเธออย่างมาก ผิดกับเมื่อก่อนที่รักกันแรกๆ ทั้งคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน นางน้อยก็อยู่เคียงข้างนายมีมาโดยตลอด ต่อให้เขาจะเป็นคนมีนิสัยที่เปลี่ยนไปแค่ไหน เธอก็ยอมให้ถูกข่มเหงรังแก วันนี้นายมีเมามาก ก็ได้มีชายบ้านใกล้เรือนเคียง เดินเข้ามาหานายมี บังเอิญว่าเขานั้นไปเก็บเห็ดที่ป่ามาได้มากมาย เลยได้พูดขึ้นว่า อ้าวพี่มี วันนี้ข้าพอดีไปเก็บเห็ดในป่ามาได้เยอะเลย จึงนำมาแบ่งให้พี่น้อยทำแกงให้พี่กินนะ พี่น้อยแกทำอาหารอร่อย กินท้องไปถึงบ้านข้าเลย นายมีเมื่อได้ยินเช่นนั้น ที่คนเอ่ยชมเมียตน จึงยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ บวกกับความเมา รอบนี้ถึงกับลงไม้ลงมือต่อนางน้อยผู้เป็นภรรยา ที่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแม้แต่น้อย เพราะตนเมาและหึงหวงเมียแท้ๆ กลับทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ลงไม้ลงมือกับเมีย จนทำให้เธอชอกช้ำระกำใจ แล้ววิ่งหนีออกจากบ้านไปนั่งอยู่ริมตลิ่งลำธาร ที่แห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก ที่นี่เป็นลำห้วยที่มีขนาดใหญ่ มีน้ำให้กินให้ใช้ตลอดทั้งปี ชาวบ้านก็ได้หาอยู่หากินที่ลำห้วยแห่งนี้ ระหว่างที่นางน้อยนั่งร้องไห้สะอื้นที่เธอเสียใจ ใบหน้าเธอมีรอยแดง เธอนั่งกุมหัวเข่าก้มลง ร้องห่มร้องไห้ แล้วก็ได้ยินเสียงคนเรียกเธอขึ้น แม่นาง เจ้าเป็นอะไร เหตุใดเจ้าถึงเสียใจ ลองเล่าให้ข้าฟังเถิด ข้าช่วยอะไรได้ ก็อยากจะช่วยให้เจ้าคลายทุกข์คลายกังวล จะได้สบายใจ ท่านเป็นใคร อย่าเข้ามาใกล้ข้าเลย ถ้าสามีข้ามาเห็นเข้า เขาจะพลอยโกรธข้า แล้วข้าต้องโดนอีกแน่ๆเลย อ้าว ทำไมสามีของเจ้า โกรธผู้อื่นแล้วลงมาพานที่เจ้าล่ะ ชายแบบนี้ไม่เหมาะสมกับเป็นชายซะเลย ข้าขอร้องท่านไปเถิด ข้ากลัวสามีจะไม่เห็น ข้าเหนื่อยมามากพอแล้ว ชายคนดังกล่าวพอพูดจบเขาก็หายไป เพราะสงสารเธอกลัวว่าสามีเธอจะมาเห็นเธอจะถูกทำร้ายอีก นางน้อยก็นั่งร้องห่มร้องไห้ได้ไม่นาน ทันใดนั้น สามีของเธอก็ตามมาฉุดกระชากพาเธอกลับไปบ้าน ชายที่ไถ่ถามเธอเมื่อกี้ เขาก็มองอยู่ห่างๆ เห็นเรื่องราวเหตุการณ์ ที่นายมีนั้นทำต่อผู้เป็นเมียที่รัก ชายคนดังกล่าวรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าสงสาร ต่อมาทุกครั้งที่เธอถูกนายมีกระทำให้เสียใจ เธอจะมานั่งที่ธารน้ำแห่งนี้ และพอนานวันเข้าเรื่อยๆ นายมีก็เริ่มเจ้าชู้ นอกใจเมียไม่เท่าไหร่ นอกกายเธอต่อหน้าต่อตา เอาหญิงงามเมืองมานอนกอดที่บ้าน ทับที่ของนางน้อยทุกค่ำคืน ทำให้เธอยิ่งช้ำใจ แต่ถึงอย่างไงเธอก็ต้องทน เพราะเลิกกับชายคนนี้ไม่ได้ เพราะไม่มีใครนั้นมองว่าเธอเป็นหญิงที่ดีแน่นอน เขาก็ต่างคิดว่า หญิงที่เป็นคนบอกเลิกสามีก่อนจะกลายเป็นหญิงม่ายและเป็นคนไม่ดี ทุกครั้งที่เธอมานั่งร้องห่มร้องไห้ที่ธารน้ำแห่งนี้ ก็จะมีชายคนดังกล่าวมาคอยปลอบใจเธอเสมอ และแล้วต่อมาวันหนึ่งนั้น นางน้อยเธอก็เห็นน้ำเคลื่อนไหววนไปวนมาเป็นคลื่น เหมือนดังเช่นมีตัวอะไรที่ขนาดใหญ่อยู่ใต้น้ำ ทันใดนั้นก็ได้มีนาคตนหนึ่งลอยคอมาเหนือน้ำพ่นน้ำให้เป็นสีรุ้งสวยงามให้เธอได้เห็น นางน้อยเมื่อเธอเห็นเช่นนั้น จึงหยุดร่ำไห้ทันที แล้วเธอก็ยิ้มอย่างดีใจ ต่อมานาคตนนั้นก็ได้แปลงกายมาเป็นคน เดินเข้ามาหาเธอแล้วก็ได้ถามเธอ มาปลอบใจเธอเช่นนี้เป็นประจำ ตอนนี้ก็ทำให้นางน้อยรู้แล้วว่า ชายคนดังกล่าวที่เข้ามาหาเธอทุกครั้งเวลาเธอเศร้าเสียใจ เขาก็คือพญานาคหนุ่มที่อยู่ใต้บาดาลแห่งนี้ นางน้อยจึงเอ่ยถามขึ้น ท่านพญานาคเจ้าขา ที่แท้ก็คือท่านเอง ข้ามิอาจแปลกใจแล้ว ว่าทำไมทุกครั้งที่ข้าเสียใจ และมานั่งอยู่ที่นี่ ได้พบท่านแทบทุกครั้ง แล้วท่านก็เข้ามาปลอบใจข้าให้สบายใจยิ่งขึ้นตลอดมา ในเมื่อเจ้ารู้แล้ว เจ้าจะกลัวข้าอยู่หรือไม่เล่า ตัวข้าจะกลัวท่านทำไม ท่านไม่ได้น่ากลัว หรือไม่ได้ทำอันตรายต่อข้า ทั้งสองคนพูดคุยกันจบ นางน้อยก็รีบกลับบ้านไปหุงข้าวปลาอาหารให้ผัวได้กิน เมื่อไปถึงบ้านช้ากว่าปกติ เขายังไม่ทันเอ่ยปากถามอะไร ก็บ่นด่าว่าเธอสารพัดว่าเป็นหญิงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เชิดชูหญิงงามเมือง บอกว่านางพวกนี้จะเอามาอยู่ในเรือนให้เมียรัก คอยรับใช้หญิงพวกนี้ทั้งหลาย ที่ทำให้ตนมีความสุข ด่าว่าเมียสารพัดว่าทำให้ตนนั้นหมดความสุขทุกครั้งที่ได้พบหน้า ต่อมาคนบ้านใกล้เรือนเคียง เมื่อเห็นอย่างนั้นก็เกิดเห็นใจนางน้อยเข้า เลยมาตักเตือนนายมี ไอ้หมีเอ้ย เมื่อก่อนเองก็เป็นคนดีรักเมียปานจะกลืนกิน แต่ตอนนี้เองทำไมเป็นเช่นนี้ไปได้ ใช้เมียอย่างกระทาสให้มันมาคอยดูแลปรนนิบัติหญิงพวกนี้ แถมยังดุด่าว่ามันสารพัด ลงไม้ลงมือกับเมีย ทั้งๆที่มันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เองนี่นะ คอยดูนะ เองจะเสียใจถ้าไม่มีมันแล้ว พวกเองเป็นแค่เพื่อนบ้าน อย่าได้อาจมาสอนข้า มันเป็นเมียข้า ข้าจะทำยังไงกับมันก็ได้ นางน้อยก็หมดความอดทนกับการกระทำของผัว เธอก็เดินโซซัดโซเซออกจากบ้านไปไม่รู้ว่าจะไปที่ใด จึงไปนั่งที่ริมตลิ่ง ตรงลำห้วยเช่นเดิม เพราะมันมีกระท่อมหลังเก่า ที่คนทำไว้คอยไว้พักอาศัยยามเวลามาหาปลา เธอจึงเก็บข้าวของไปนั่งอยู่ตรงกลาง ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงที่เห็น ก็เห็นใจเธอเป็นอย่างมาก แม่น้อย มาอยู่กับพี่ก่อนไหมเล่า พี่อยู่กับลูกสองคน ผัวไปทำงานต่างเมือง อย่ามานั่งตรงนี้คนเดียวเลย มันอันตรายเปล่าๆ ฉันไม่กล้าหรอกจ้ะพี่ ขอบใจพี่แย้มนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าทำให้พี่เดือดร้อนเอา พี่มี มันยิ่งไม่เหมือนชาวบ้านอยู่ เดี๋ยวมันจะมาพานว่าผู้อื่น เปล่าๆ ฉันไม่เอาหรอกพี่ เดี๋ยวมันจะมาโกรธลงไม้ลงมือกับฉันอีก ฉันขออยู่ตรงนี้สักประเดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยคิดหาทางว่าจะไปทางไหนต่อ ชาวบ้านก็เดินหันหลังจากไป นางน้อยก็นั่งครุ่นคิด เสียใจบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมาก ส่วนนายมีนั้นก็สุขสบายมีหญิงงามเมืองคอยดูแลปรนนิบัติ 2-3 คน ก็หวังจะหลอกเอาแก้วแหวนเงินทองจากนายมี ตัวนายมีนั้นก็เหิมเกริม คิดว่าตอนนี้ตนมีเงินทองมากมาย จึงเที่ยวกำนันข้าวของให้หญิงพวกนี้ ถูกใจคนไหนก็ให้มากเป็นพิเศษ เขาพูดกับคนอื่นดีทุกอย่างนอกจากเมียตน ไม่แม้แต่จะสนใจใยดีนางน้อยเลย ว่าตอนนี้เธอจะเป็นอย่างไรบ้าง ญาติพี่น้องก็ไม่มีที่ไหน ด้านนางน้อยเองก็นั่งครุ่นคิดไปมา ด้วยความที่อ่อนล้าอ่อนเพลีย เธอจึงเผลอหลับที่กระท่อมริมตลิ่งแห่งนี้ พักอยู่ครู่ใหญ่ พอลืมตามาอีกทีก็พบว่าตนอยู่ในปราสาทขนาดกว้างใหญ่ มีเหล่าบรรดาข้าทาสบริวารมากมาย แต่งตัวมีทั้งแก้วแหวนเงินทอง เครื่องประดับเต็มตัวไปหมด จึงทำให้เธอสะดุ้งตกใจว่าตอนนี้อยู่ที่ใด เธอจึงคิดว่าฝันไปอย่างแน่นอน นางน้อยจึงหลับต่อ พอครู่หนึ่งนั้น เธอสะดุ้งตื่นมาอีกครั้ง ก็พบว่ายังอยู่ที่เดิม แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่ง ดูแต่งองค์มีเครื่องประดับมากมายเต็มเนื้อตัวไปหมด แล้วเธอก็มองดูดีๆ ก็พบว่าเป็นชายที่ชอบมาปลอบใจเธอที่ธารน้ำนั้นก็คือท่านพญานาค เมื่อเธอเห็นหน้าเขาทันใดนั้น เธอจึงคิดว่าที่นี่ต้องเป็นเมืองบาดาลอย่างแน่นอน นางน้อยจึงได้เอ่ยถามขึ้น ท่านพาข้ามาที่นี่ได้อย่างไร มันมีน้ำใต้บาดาล ตัวข้าเป็นมนุษย์ หรือข้าตายไปแล้ว เจ้ายังไม่ตายหรอก ข้ารู้ว่าเจ้าไม่มีที่ไป เจ้าโปรดพักอ่างแรมอยู่ที่นี่ อาศัยอยู่ที่นี่ก่อนเถิด คลายกังวลแล้วสบายใจแล้วจึงค่อยกลับไป เจ้าพร้อมจะกลับไปเมื่อใด ข้าจะเป็นคนไปส่งเจ้ายังบนเมืองมนุษย์ เจ้าจงพักให้หายเหนื่อยก่อนเถิด จะได้มีแรงมีกำลัง ข้ากลัวว่าพี่มีสามีของข้าจะออกมาตามหานะสิ เจ้านี้มันช่างเป็นหญิงเบาปัญญานัก คนอย่างนายมี ปล่อยให้มันประสบชะตากรรมของมันบ้างเถอะ เจ้าคอยดูในไม่ช้า สิ่งที่มันทำกับเจ้าไว้ ชีวิตของนายมีนั้น จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นับตั้งแต่ที่มันปล่อยเจ้ามาแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับผัวข้า ท่านพอจะรู้หรือไม่ มันร้ายแรงหรือเปล่า กรรมที่มันทำกับผู้ใดไว้ มันทำอะไรไว้กับใครมันย่อมได้อย่างนั้น ผลกรรมที่มันกระทำจะย้อนกลับไปส่งผลที่ตัวมันอย่างแน่นอนในไม่ช้า ในเมื่อนางน้อยไม่มีที่ไป เธอจึงอาศัยอยู่ที่นี่ใต้บาดาลแห่งนี้ ระหว่างที่เธออยู่ที่นี่นั้น เธอได้รับการดูแลปรนนิบัติจากท่านพญานาคผู้มีฤทธิ์ผู้มีอำนาจบุญบารมีที่สูงส่ง เหล่าบรรดาข้าทาสบริวารมากมาย คอยดูแลปรนนิบัติเธอเป็นอย่างดี จึงทำให้เธออยู่ที่นี่มีความสุข ฝั่งด้านนายมีผู้เป็นผัวของเธอนั้น ก็เริ่มถูกหญิงงามเมืองทั้งหลาย ปอกลอกเอาสมบัติทีละเล็กทีละน้อย มอมเหล้าให้นายมีทุกวัน ปอกลอกให้ยกโน่นนี่นั่นให้พวกเธอ จนกลายเป็นว่า นายมีเมาขาดสติ ยกแม้กระทั่งโฉนดที่ดินของตนให้กับหญิงงามเมืองพวกนั้นทั้งหมด โดยที่ตนนั้นไม่รู้เลยว่าหญิงทั้งหลายรวมตัวกันหลอกนายมี แม้กระทั่งที่ทางก็ไม่เหลือแล้ว เหลือเพียงแค่เงินติดตัวเล็กๆน้อยๆ พอนายมีส่างเมา เขาก็ได้รู้ตัวแล้วว่าทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ตอนนี้กลายเป็นถูกบรรดาเหล่าหญิงทั้งหลายที่มาดูแลตน ขับไล่ออกจากเรือนตน นายมีกลายเป็นชายที่ไม่มีที่ไป ไร้ที่พึ่ง ได้ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านคนไหน ก็ไม่มีใครช่วย จึงคิดถึงเมียรัก คือนางน้อย เขาจึงออกตามหา แต่หายังไงก็หาไม่พบ ฝั่งด้านนางน้อยก็ได้ยืนดูอยู่ที่ใต้บาดาล เห็นผู้เป็นผัวที่รักตนนั้น เดินออกมาตามหา เร่ร่อน เธอจึงสงสารจับใจ แต่ตอนนี้นางน้อยก็คิดได้แล้วว่า ต่อให้ตนกลับไปหาเขาอีกครั้ง คนอย่างนายมีนั้นก็กระทำกับเธอเช่นเดิม เธอจึงขอให้ท่านพญานาคส่งตัวเธอกลับขึ้นไปเหนือน้ำยังเมืองมนุษย์ เพื่อเธอต้องการไปพบกับนายมี แต่ก่อนที่ท่านพญานาคจะขึ้นไปส่งเธอนั้น เขาก็ได้เอ่ยขึ้นว่า เมื่อเจ้าตัดสินใจเช่นนี้แล้ว ข้าก็ยินดี แต่ขอให้เจ้ารู้เพียงว่า หากเมื่อใดที่เจ้าคิดว่าไม่มีที่พึ่งที่ไป ให้คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของเจ้า และข้าก็จะรอคอยเจ้าอยู่ที่นี่เสมอ เมื่อเธอได้ยินเช่นนั้น นางน้อยก็รู้สึกทันทีว่า ท่านพญานาคหนุ่มตนนี้รักเธอเข้าแล้ว เธอจึงได้เอ่ยขึ้นพูดอีกครั้ง ท่านโปรดพาข้ากลับขึ้นไปเถิด ข้าขอพบหน้าพี่มี ข้าขอร้อง ท่านพญานาคหนุ่มก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าเสียใจ แต่ก็เข้าใจว่านางน้อยรักสามีเธอเป็นอย่างมาก และทั้งสองก็รักกันมานาน จึงคิดว่านางน้อยต้องกลับไปคืนดีกับนายมีผู้เป็นสามีอย่างแน่นอน เขาก็ได้พาเธอขึ้นไปส่ง ทันใดนั้น นางน้อยก็ได้พบนายมีผู้เป็นผัว ท่านพญานาคเจ้าคะ โปรดรอข้าสักประเดี๋ยวเถิด พญานาคหนุ่มก็แปลกใจ เธอต้องการขอให้รอที่นี่ เธอจะทำอะไรกันแน่ เพราะว่ายังไงนั้น เธอก็ต้องกลับไปกับนายมีผู้เป็นผัวที่รักของตนอยู่ดี แต่ท่านพญานาคหนุ่มก็ยังรอตามคำที่นางน้อยขอไว้ แล้วนางน้อยก็รีบเดินตรงไปหานายมี พี่มีจ๊ะ เป็นอย่างไรบ้างพี่ สบายดีไหม เหล่าบรรดานางทั้งหลายของพี่ เหตุใดถึงทำกับพี่ได้ขนาดนี้ พวกนางทำไมใจร้ายใจดำกับพี่เหลือเกิน ข้าเราสงสารพี่จับใจ น้อย พี่ขอโทษ เรากลับมาอยู่ด้วยกันเป็นผัวเมียเหมือนเดิมนะ พี่ผิดไปแล้ว ที่ฉันมาหาพี่ เพื่อฉันต้องการจะนำสร้อยคอทองคำที่พี่ซื้อให้ฉัน เป็นของขวัญวันแต่งงานเรา ฉันนำมาให้พี่ไปขาย ให้พี่เอาไปไว้สร้างเนื้อสร้างตัว และเริ่มต้นชีวิตใหม่นะพี่ นายมีกำลังจะโผตัวเข้ากอดนางน้อยผู้เป็นเมีย เพราะคิดว่าเมียนั้นรักตนมาก จึงเอาสร้อยคอทองคำนั้นมาให้ตนเพื่อไปขายเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เมื่อนายมีกำลังจะโผตัวเข้ากอดนางน้อย เธอก็ได้เอ่ยขึ้นว่า พี่มีจ๊ะ หยุดตรงนั้นเถิดนะ ฉันมาหาพี่เพื่อจะมาล่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย ฉันจะลงไปอยู่ยังเมืองบาดาลที่ใต้น้ำแห่งนั้น ที่นั่นทำให้ฉันรู้สึกว่า เหมือนเป็นบ้านฉันหลังหนึ่ง ฉันอยู่ที่นั่นแล้วมีความอบอุ่น มีความสุข ต่อให้ฉันเป็นคนละเผ่าพันธุ์ แต่ท่านพญานาคตนนี้ก็ดูแลฉันเป็นอย่างดี และฉันมั่นใจอย่างมาก เขาจะไม่ทำให้ฉันชอกช้ำระกำใจ อย่างที่พี่ทำกับฉันแน่นอน พี่จงรับสร้อยนี้ไว้เถิดนะ แล้วไปเริ่มชีวิตใหม่เถิด ฉันต้องไปแล้ว พี่ขอบใจเองนะน้อย ที่ผ่านมาอโหสิกรรมให้พี่ด้วยนะ ทุกสิ่งอย่างที่พี่เคยทำกับน้อยไว้ อภัยให้พี่ด้วยเถิด พี่ขอบใจจริงๆ ที่ยังนึกถึงผัวชั่วๆคนนี้ แถมยังนำสร้อยคอทองคำเส้นนี้ มาให้พี่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สมกับที่ชาวบ้านเขาเคยเตือนพี่ไว้แล้วจริงๆ ที่ผ่านมาพี่เคยทำกับเองไว้ ชาวบ้านก็เคยตักเตือนพี่แล้วว่า ถ้าวันใดพี่เสียน้อยไปแล้ว พี่จะนึกได้ ในวันนี้มันก็มาถึงอย่างที่เขาว่าไว้จริงๆ ท่านพญานาคขอรับ กระผมขอฝากนางน้อยเมียคนแรก ที่ผมเคยรักมากๆ แต่ผมได้กระทำผิดต่อเธอ จึงทำให้เธอเสียใจมาก ฝากให้ท่านได้ดูแลเธอ หากท่านทำให้เธอเสียใจเมื่อใด กระผมนั้นจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้เธอกลับคืนมาจงได้ ทันใดนั้น นางน้อยกับนายมีก็กอดอำลากัน ท่านพญานาคหนุ่มก็เข้าใจหัวอกผู้เป็นสามีและเมียที่เคยรักมากๆ หลังจากอดีตสองสามีภรรยาล่ำลากันเสร็จสิ้น นางน้อยก็หันหลัง เดินไปหาท่านพญานาคหนุ่ม ที่ยืนรอเธออยู่ แล้วทั้งคู่ก็หายไปสู่ยังเมืองมาดาล ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเคยพบนางน้อย และท่านพญานาคหนุ่มตนนี้อีกเลย นายมีก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำงานรับจ้าง ได้กระท่อมริมตลิ่งแห่งนี้ ได้อยู่อาศัยใกล้ๆลำห้วย อยู่ที่นี่ไปก่อน เพราะตอนนี้ตนไม่มีบ้าน และก็สำนึกได้แล้วว่าชีวิตที่ผ่านมานั้น นางน้อยเธอเป็นหญิงที่ดีที่สุด และตั้งแต่นั้นมา นายมีก็ไม่เอาเปรียบใครอีกเลย และใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้จนแก่เฒ่าก็ได้เป็นชายม่ายอยู่โสดตลอดไปนั่นเอง กว่าจะสำนึกได้ก็สายเกินไปแล้ว เขาได้เสียเมียที่ดีที่สุด ให้กับพญานาคหนุ่มไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนนางน้อยกับท่านพญานาคหนุ่มตนนั้น ก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข อยู่ที่ใต้บาดาลแห่งนั้นตลอดไป นายมีนั้นกว่าจะคิดได้ก็สายเกินไปแล้ว มีสิ่งที่ล้ำค่าและเมียที่ดีที่สุดอยู่กับตัวแท้ๆ แต่กลับมองไม่เห็นคุณค่าที่เธอกระทำให้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานลูกส้ม ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ